โอเคนะครับ ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะผมอยู่กับผมโอเวอร์แคร์นะครับวันนี้ผมจะมาสอนโปร Roblox แบบใหม่กันนะครับผมคือมีสคริปต์ให้ใช้ด้วยนะครับผมก็ คือแบบโหดมากๆเลยนะผมก็อันนี้ผมไม่เคยเห็นเลยนะโปรนี้ผมจะทิ้งเครดิตไว้ใต้ล่างคลิปนะผมเป็นของฝรั่งนะผมก็โอเค ผมก็จะลบ Roblox ตัวเก่าออกไปนะครับผม ลบออกไปเลยนะครับผม ลบออกไปยัง โอเคนะครับผม พอเราลบเสร็จแล้วนะ ไปที่แอป ZArchiver นะครับ แอปเขียวนะครับผม โอ้ย กดผิด โอเค ไปที่แอปเขียวนะครับผม จากนั้นนะครับ เราก็ไปติดตั้งRoblox อันนี้นะครับผม ที่ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปนะครับผม แล้วก็กดติดตั้งเลยนะครับผม ติดตั้งเลยนะครับผม โอเค ติดตั้งเสร็จแล้วอย่าเพิ่งเปิดนะผม ก็ให้เรามาดูตัวนี้นะผม Apple Law C script pack นี่นะผม ให้เราแตกไฟล์นะผม ถามว่าคืออะไร คือสคริปต์ที่จะเอาไปใช้ในเกมนะผม คือจะเป็นพวกแปลงลงแปลงร่างอะไรอย่างนี้นะครับผม คือผมก็ว่ามันแปลกใหม่ดีนะครับผม คือผมไม่เคยเห็นในมือถือมันทำอย่างนี้ได้เลยนะครับผม ผมก็เพิ่งไปเจอเหมือนกันนะผม โอเค แล้วก็ แตกไฟล์มาแล้วนะครับผม เราก็จะ ได้โฟลเดอร์นี้มาแล้ว Apple Law C เนี่ยผม LUAC นะผม กดเข้าไป เราจะเจอเต็มเลยนะครับผม Command Script นะครับผม ก็จะมีมากมาย เราก็อ่านชื่อเอานะครับผมว่ามันคืออะไรนะผม อันนี้ก็คือฆ่าคนนะครับผม ก็ประมาณ เราก็สามารถกดเข้าไปดูได้ ว่าเขาเขียนว่าอะไรนะผม ก็ถ้าใครอยากรู้นะ แต่ผมจะไม่ค่อยสนใจนะผม จะเป็นประมาณนี้นะ แต่ผมก็ ช่างมันนะผม แล้วก็ใช้ไปนะ ไม่ต้องไปนี่นะผม ก็ Cool Stuff นี่ก็คือของเจ๋งๆนะครับผม อันนี้คือสามารถเตะคนได้นะครับผม เตะคน แล้วก็เขียนเหตุผลได้ด้วยนะครับผม เท่ดีเหมือนกันนะครับผม แต่ผมจะไปตรงนี้แล้วกันนะผม ไปตรงเกมแล้วกันนะครับผม ก็ผมจะ อันนี้นะครับ มันจะมีชื่อเกมนะครับผม แล้วก็สามารถเลือกได้นะครับผม ผมก็จะเลือกเกมอันนี้แล้วกัน มี Ragdoll Engine ไหม ผมจะลองดูก่อนแล้วกันนะครับผม เพราะผมจะไปลองในเกม Ragdoll Engine นะครับผม มีไหม ไม่มีนะครับผม ก็ เราไปลองอะไรดี มีแมปอะไรที่เราสามารถเล่นในมือถือได้บ้าง ก็จะมีเกมประมาณนี้ครับผม ให้เลือกหาเองเลยแล้วกันนะ คือผมขี้เกียจดูหาแล้วนะครับผม ก็ไปเลือกหาเองมีแบบหลายอันเลยนะผม ผมจะเลือกอันนี้แล้วกันนะครับผม เขาเรียกว่าอะไร Morph นะครับผม ก็ไอ้พวกแปลงร่างนะผม ผมก็จะกด สี่อันนี้นะผม จะลองใช้สี่อันนี้เลยนะผม แล้วก็กด Copy นะครับผม แล้วก็ไปที่ Android แล้วก็ Media นะครับผม แต่มันยังไม่ขึ้น Roblox นะครับผม แล้วก็ให้เข้า Roblox ก่อนนะครับผม พอเราเข้า Roblox แล้วเดี๋ยวผมจะสอนเอา key นะครับผมมันมีระบบ key นะครับผมก็อาจจะเข้าเล่นยากหน่อยแต่ก็มันก็ คุ้มนะครับผม โอเค แล้วก็อันนี้ก็อนุญาตมันนะครับผมอนุญาตไปด้วย อนุญาตนะครับผม โอเค รอแป๊บหนึ่งนะครับผม โอเค แล้วก็อันนี้มันบอกให้เรา restart แล้วก็กด exit ไปมันก็จะเข้า Roblox ให้ใหม่นะครับผม โอเค อันนี้ผมก็จะเป็นเครดิตนะครับผม ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ กด continue ไปเลย กินแล้ว กด continue นะมันจะขึ้นอย่างนี้นะผมมันจะบอกว่าถามหา key system นะครับผมเรากด get key เลยนะครับผม กด get key เลยนะครับผม โอเค นะ แล้วก็รอนะผม รอนะ รอมันเช็คโหลดนะครับผมนี่นะผมรอ4วิ3วินะครับผมรอก็รอไปนะ go to key system 2นะผมผมซูมให้แล้วกันนะเผื่อไม่เห็นนะครับผม โอเคมันก็จะเด้งมาหน้า Linkvertise นะครับผมแล้วก็ให้เรากดรอ5วินะครับผมตามที่มันบอกเลยนะครับผม ปุ๊บแล้วเราก็กดอันนี้นะผมเราก็รอ10วินะผมมันเหมือนให้เราอ่านข่าวนะผมแต่เราก็ ไม่ต้องทำอะไรนะเราก็รอหน้านี้ประมาณ10วินะถ้าใครอยากรู้ว่าเหลือเท่าไหร่ก็กดกากบาทนะผม ผมเหลือ4วิ3วิแล้วครับผม โอเคกดกากบาทปุ๊บ กด continue ข้างบนสีดำตรงนี้นะครับผม กดปุ๊บเรารอนะครับผม โอเคนะผมตอนนี้คีย์ก็กำลังจะมานะครับผมอีก2วินะ โอเค go to key system นะผมแล้วก็ทำไปเรื่อยๆนะผมมันมีหลายชั้นนะครับผม อันนี้ก็กดไป มันถามอะไรเราก็กดไปนะผมอาจจะเอายากหน่อยนะครับก็ ต้องใจเย็นๆนะครับผม แล้วก็เขาบอกว่าอย่าให้ Roblox มันหลุดนะครับผม หลุดปะ หลุดไหมเนี่ย Roblox โอเค Roblox ไม่หลุดนะครับผม โอเคเราก็มาเอา key กันต่อ กด free access with ads นะครับผมโอเครอ10วิเหมือนเดิมนะครับผมมันไม่รู้ว่าต้องทำกี่รอบนะครับผมแล้วก็รอไป เหลือเท่าไหร่ละ เหลือ3วินะครับผม โอเค continue นะครับผม มาหรือยังเอ่ย โอเค เหมือนอันนี้จะอันสุดท้ายหรือยัง โอเคนะครับ มาแล้วนะครับผม ให้เรากดปุ่ม retrieve key นะครับผม Retrieve นะครับผม พอเรากด retrieve key แล้วนะครับผม มันก็จะอะไรก็ไม่รู้นะ ขึ้นเป็น 000 นะครับผม เราไม่ต้องไปห่วงว่าเราต้องพิมพ์เองนะครับผม กด copy ตรงนี้เลยนะครับผม copy key กลับไปที่ Roblox นะครับผม กลับไปที่ Roblox นะ แล้ววางนะครับผม กดค้างแล้ววางนะครับผม กด submit ไปเลยนะครับผม โอเค เราก็สามารถเข้ามาในตัว Roblox ได้แล้วนะครับผมนี่ ก็ดูนะ โอเค แล้วก็รอให้มันขึ้นเครดิตอะไรเสร็จก่อนละกันนะ ก็เป็นประมาณนี้นะครับผม กดเข้าสู่ระบบเลยแล้วกันนะ ก็เดี๋ยวผมจะเข้าสู่ระบบ เดี๋ยวผมตัดไปเลยนะครับผม โอเคนะครับ เข้ามาแล้วนะครับ เราจะเห็นอะไรตรงนี้นะครับผม จะเป็นเมนูนะ ไม่ต้องตกใจนะผมนี่ เท่ปะ เป็นตัวรันนะครับผม เป็นตัวรันเลยนะครับผม อุ้ย อ้าว เด้งมาหน้านี้เฉย You found the Easter egg อ้าว ผมไปเจอ Easter egg เฉยนะผม ไปเจอไอ้ลิงก์นี่เฉยเลย รอแป๊บนะครับผม คือเครื่องผมช้าไง มันก็เลยเป็นอย่างนี้นะผม โอเค มันก็มาแล้วนะครับผม แล้วก็สามารถไปเลือกโปรดูได้นะ อันนี้จะเป็นการบิน Infinite Jump นะครับผม ประมาณนี้นะครับผม Execute นะครับผม Here Executor นะครับผม ก็เป็นประมาณนี้นะครับผม ก็เดี๋ยวเราเอาสคริปต์มาใส่เลยละกันนะครับผม เดี๋ยวผมจะไปลองเอาสคริปต์มาใส่นะครับ ให้เรากดออก Roblox นะครับผม ออกทุกอย่างเลยนะครับผม แล้วก็กลับไปที่แอปเขียวนะครับผม แล้วก็ไปที่สคริปต์ตรงนี้นะครับผม แล้วก็ไปที่ม็อบนะครับผม คุณจะไม่เลือกตามผมก็ได้นะครับผม แต่ผมจะเลือกอันนี้นะครับ เพราะว่ามันแปลงร่างมันเท่ดีนะครับผม แล้วก็ไปที่ Android Media นะครับผม Roblox แล้วก็เข้าไปตรง SPDM Script นะครับผม วางตรงนี้เลยนะครับผม จากนั้นนะครับ เราก็เข้า Roblox นะครับผม โอเคนะผมหลังจากที่เราเข้ามาแล้วเราก็เข้าไปสักเกมนึงแล้วกันผมไป Ragdoll Engine ละกันนะครับผมในนั้นมันคนเยอะดีนะครับผมแล้วก็เข้าไปดูครับผมอาจจะมีอะไรบังหน้านิดหน่อย ก็ ไม่เป็นไรนะครับผม โอเคนะครับผมเข้ามาในเกมแล้วนะ เราก็สามารถไปดูโอ้โห จบละเด้งเข้า Discord โอ้โหผมว่าผมหลุดว่ะ ไม่รู้หลุดไหมนะ โอ้โห Discord ไม่น่ามาแจ้งไม่หลุดไม่หลุดไม่หลุดโชคดีว่ะ โอเค ปรับไป1ขีดนะผมก็โอเคเราจะมาแปลงร่างแกนคนกันดีกว่า กดอันนี้นะครับผมนี่ถ้าจะเอาออกก็กดกากบาทนะครับผม ประมาณนี้นะ executor นะครับผม ก็เป็นประมาณนี้นะครับผม สามารถ script hub นะครับผม นี่นะที่เรามาวางไว้จะอยู่ตรงนี้นะผมจะลองเป็น Patrick Do you want to execute Patrick script Yes execute โอเค execute แล้วเป็นยังไง อ๋อ เหมือนจะค้าง โอเคทุกคนแล้วก็เข้าเกมมาแล้วนะครับผมคือผมหลุดบ่อยมากเลยนะครับผมผมจะปรับเป็น1ขีดแล้วกันนะ เพื่อให้ท่านผู้ชมดูแล้วมันไม่แหลกไม่ค้างนะครับผม แต่ก็แหลกเหมือนเดิมนั่นแหละช่างมันเถอะ โอเค ผมจะเอานี้มาแล้วกันนะครับผม จาก player นะครับผม นี่บิน บินดูแล้วกัน บิน นี่นะครับผมจะบินได้นะครับผมถ้า นี่ก็ทุกคนสามารถไปลองใช้สคริปต์อื่นๆได้นะผมมีสคริปต์บินสคริปต์อะไรสคริปต์แบบเป่าอะไรเยอะแยะมากมายครับผมก็สามารถไปลองใช้กันได้นะผม ไปลองใช้กันได้นี่เต็มเลยนะครับผม นี่นะครับผมอันนี้ก็เนี่ยอันนี้โปรหมุนปะ เอาชิบหายละ เอาทำไงดีทุกคน ผมเดินไม่ได้ว่ะ เอา นี่นะครับผมโอ้โห เฮ้ย ใช้โทรศัพท์ได้ด้วยเย็ดแค่ โอ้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 ทุกคน บักว่ะ เอาเรา reset ก่อนแล้วกันมันปิดไม่ได้ด้วยนะทุกคน โอเค นี่นะครับผมมันจะหมุนอย่างนี้นะครับผมโอ้โห แต่ผมลองเดินไปหาดิ โอเค อ้าว นี่ไงหมุนแล้วนะครับผม นี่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  โอเค ไหนดูดิ โอ้โห คืออยากทำให้ไอ้แต่นี้มันกระเด็นว่ะทุกคน นี่ โอ้ โอ้ เอาไป เอาเข้าเซิร์ฟใหม่ดิ ทุกคน Infinite Stamina โอเค เดี๋ยวผมลองอันนี้กันนะ ผมจะลองออกเซิร์ฟเข้าใหม่ แล้วก็ไป อันนี้ดู เปิด V2 นะครับผม เผื่อดีนะ เอาอยู่ โอเคทุกคน เหมือนเราออกเข้า เอ้า เฮ้ย ออกเข้าเซิร์ฟใหม่ไม่หายด้วย โอ้โห เกินไปมาก <laughs> เอ้ย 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 ชน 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 โอ้ เรากระเด็นว่ะทุกคน โอ้โห เกินไป เราไปดูอันอื่นกันดีกว่านะครับผม ก็ ไหนเรามาดู V2 กันดีกว่านะครับผม ผมเปิดทั้ง V1 V2 นี่แหละ โคตรเท่บอกเลย เปิดอะไรอีกดี God Mode นะครับผม God Mode นี่เป็นอมตะนะครับผม คือทุกคนจะเห็นเรายืนที่เดิมนะครับผม แต่เหมือนวิญญาณเรา มันไปที่อื่นนะครับผม นั่นแหละ หรืออาจจะล่องหนไปเลยก็ได้นะครับผม มันมีหลายแบบนะครับผม แต่ถ้าตกแมปก็ตายเหมือนเดิมนะทุกคน ไม่ใช่ว่าไม่ตายนะ ไม่ใช่ก๊อตอย่างนั้นนะ เฮ้ย เราลองไปหาดิ เฮ้ย อยู่นิ่งๆดิ ไอ้ดูมา โอ้ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ ถ้าใครอยากใช้สคริปต์อะไรก็ไปหากันที่ผมให้ลิงก์โหลดนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน ใครชอบก็ลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม